สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นี่คือข้าวดำไม้ไว้เด้อจ้า นี่ Aunna มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะว่า ที่ดำไว้นะคะ ประมาณ 7 ไร่เนาะค่ะ ว่ามันแตกกอบ่ที่ดำไม้ ดำนาแบบพม่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งกอมันเนาะจ้ะ Aunna ดำไว้อยู่สองท่งเนาะค่ะ ท่งหนึ่ง อันนี้อีกท่งหนึ่งเนาะจ้ะ มีสองหม่อง น่าจะประมาณบ่ถึง 20 มื้อเนาะค่ะนี่ แตกกอแล้วพี่น้อง พอดีสูบน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว เพราะว่ามันแล้ง เบิ่งกอเขาเด้อพี่น้อง เริ่มแตกแล้วนะจ๊ะ ได้เป็น 10 ต้นละ นี่แหละจ้า ไม้อันนี้แหละ ที่ Aunna ใช้ดำนา บ่ปวดหลังปวดเอว แล้วก็ใช้ดีมากๆจ้า กอใหญ่ เริ่มจะใหญ่แล้วนะจ้า แทงใบขึ้นมาหลายแล้ว ใบใหม่เนาะค่ะ นะ นี่คือใบใหม่เขา ดำนามันก็จะดีกว่าหว่านเนาะค่ะ แบบประหยัดปุ๋ยประหยัดน้ำ เขียวหมดท่งเลยเนาะจ้ะ นี่แหละที่ Aunna ใส่ปุ๋ยน้ำหมักเนาะจ้ะ ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ มันก็จะเขียวแบบนี้แหละจ้ะ ประหยัดปุ๋ยเคมีหลายคักพี่น้อง โอ้ย มดแดงกัด เบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตรน้ำหมักเด้นี่ เบิ่งเขาแตกกอ ดำได้บ่ทันโดนเด้จ้ะเนี่ย เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งกอเขา เริ่มแตกอีก อันนี้คันมีฝนมาน้ำขังอีกจักหน่อยหนึ่งนี่กอใหญ่เด้จ้ะ ข้าวนี่ที่อันเพาะนี่ก็เป็นพันธุ์ข้าวมะลิ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า